เนาะนำมาน้ำปลาข้าวโพดคือเก่าพ่อ
แม่นเอามามามา โอ้ยยังได้เนาะสิอันอยากให้ได้จ้าๆเบิ่งจังซั่นเด้เนาะ แต่ว่าอันนี้ก็เพิ่นหายจ้าแล้วแต่ว่าสิมีดวงบ่ทันได้คันมันอันเข้านี่คือเต็มๆแล้วมีเท่านั้นล่ะ มีตัวเดียวนี่268แล้วก็มาเพิ่มให้มือมานั่นว่าไปเอาหน่อไม้นั่นเลขมันเคยออก65เอ๊ะมันก็มาหลักเดิม
ก็บ่
ก็เลยให้65ไป
ค่ะ บ่มีฝันหยังเพิ่มเติมอีกเลยแม่นบ่พ่อ
นี่ บ่ ฝัน
จากมื้อนั้นมาพ่อก็บ่ฝันบ่ค่ะ
ก็บ่ฝันว่าเกี่ยวกับว่ากับเลขนี่ แต่ว่าอันนี้นี่เขาก็บอกว่า บอก เลขนี่แหละเกี่ยวกับเลขอยู่แต่ว่าเฮาสิมีโชคนำบ่ซั่นเด้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าคัน มันเข้าก็คือเต็มๆเลย
ค่ะ
ตามที่เคยเป็นมา
อืมตามที่พ่อเคยฝันแบบนี้
ก็สิว่าเว้าให้ฟังบ่ได้เพราะว่าก็บ่รู้คือกันจักสิว่าตัวใดมาให้
ค่ะแม่น
แม่นบ่ซั่น อันนี้คือได้มาจังซี่ก็คือเว้าให้ฟังให้ไป
ค่ะ
มาถามว่าได้ตัวใดบ่ ก็เลยได้ตัวนี้มาก็เลยเว้าให้ฟัง แต่ว่าที่ โชคส่ำใดเอาลองดู
มีตัวใดนะก็พ่อสุดใจที่ได้มา
มี268นั่นล่ะ268แล้วก็68นั่นล่ะ แล้วก็มาใส่สุดท้ายโค้งสุดท้ายวางมือชุด2เนี่ยให้65ไปว่าได้ไปเอาหน่อไม้เนี่ย
อ๋ออันนี้ก็เป็นความฝันคือกันมันบ่ครับ
ก็เลยเพิ่มแค่นั้นล่ะ ครับ งวดนี้มื้อนี้ก็ให้ตัวเดิมมันแหละ
บ่ได้เปลี่ยนแปลงบ่
บ่เปลี่ยนแปลง
ได้เพิ่มแม่นบ่พ่อ
แต่สิซื้อขึ้นซื้อลงนั่นอันนั้นตาม
ให้ FC พิจารณาเอาเนาะพ่อเนาะ
พิจารณาเอา
แต่
แต่ตามที่เคยเป็นมาน่ะมันบ่หนีเด้
บ่หนีแม่นบ่ครับ
บ่หนี คันขึ้นแต้มลงแต้มธรรมดาอยู่แล้วเทื่อก็
ค่ะ
โตเดียวนั่นแหละมันพลิกกลับซื่อๆแต่คือที่เขาเอาไปอยู่น่ะซึ่งที่เขามาเคยมาเอานำเนาะเขาบอกว่าตาได้ตัวใดล่ะ
ไป ค่ะ
ให้ไปเขาได้ตลอด เขาก็เนอะดีดีดีอยู่เขาว่า
ปีนนี่คือปีนหัว
ปีน
คัน268นี่คือ298จังซี่แม่นบ่พ่อ
มันกลับกัน
ค่ะ
ไล่ลงแต้มขึ้นแต้มลงแต้มธรรมดา
ค่ะกลับขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่ง
แต่ฟอร์มเก่าของมันที่เคยออกนั่นนะ มันก็ มีต่ำลงมาก็คือ67เท่านั้น เอกแต่ว่างวดนี้มันมาจั่งซี้ มานี่268ก็เลยมาให้มือรอบนั้นก็ให้65ไปมันอยู่หลักเดียวกัน แต่ว่าสิมีตัวใด เด่นอีกกว่านั้นกว่า6น่ะ
เอามาจับใส่ แม่นบ่ค่ะแต่ว่าหกนี่เย็นแล้วแม่นบ่พ่อ
6นี่ก็ว่าแม่นๆเลยหั่น ตามที่เคย เป็นมา
ค่ะ
คันมันน่ะก็คือตรงเลยล่ะ
ค่ะ
มีตัวนี้
คันแม่นมาก็แม่นตรงเป๊ะเลยบ่ครับ
เป็น แต่ว่าไปเข้าเลขพศนี่ที่ว่า
ไปเข้าพศเนาะ
เข้าพศพอดีบาดนี้ก็สิซื้อยากบาดนี้คนก็สิ
คันสิซื้อยาก
จั่งใดล่ะ แต่ว่าก็เอาไปตามนี่แหละ
ท่านได้ไปลงทุนไปแหน่บ่ครับ ลงทุนไป
ยังบ่ทันไปเอาเดี๋ยวก็สิไปเอาอยู่
แต่สั่งไว้แล้วแม่นบ่
ค่ะยังยากนำสวนข้าวโพดติพ่อ
เดี๋ยวสิไปอยู่
มันสิมีบ่ล่ะพ่อ
จังหวะสิบ่เหลืออยู่บ่
มันคันมันคนสิโชคมันจั่งใดมันก็ต้องยังเนาะพ่อเนาะ
ยัง ก็ยังว่า งวดที่ไปได้มานั่นน่ะที่ไปคำชะโนดเนาะที่ว่าได้มาเตรียมไว้แล้วเด้ เตรียมตั้งโชคบ่หลายคือว่าน่ะเตรียมเงินไว้เงินก็พร้อมเบิดเตรียมเงินไว้ 3,000 ว่าสิไปแม่เหมาเอาที่ได้เลขมา
ค่ะ
ไปเห็นเลขอันถามพ่อตู้พ่อตู้เจ้าเห็นหยังเจ้าไปหั่น ถ้าว่าผมก็เห็นเลขนี่แหละว่า เห็นเลข อยู่ในหั่นเลขตัวใดก็ได้ว่า ถ้าว่าเห็นเลข65อยู่ใน ที่ไปคำชะโนดนี่ ต้นโพศาลปู่เพิ่น
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยบ่ถามเพิ่นดอกก็เลยว่า กลับออกมาแล้วมาถามเพิ่นเพิ่นว่า อันพ่อใหญ่ เลขเจ้าเห็นน่ะ ตัวใดเท่ากับว่า65ก็เลยบัดนี้ว่าเขาสิเมื่อแล้ว เพิ่นออกมาเบิดแล้วไปกลับก็กลับก็เลยยกมือใส่หัวก็เลยขอคืนไปอีกไปฝุ่นวนไปทาง วนไป วนมาก็เข้าทางคุณบัด
ค่ะ
เข้าไปเบิ่งอีกสิกลับแล้วเด้อขอแนวว่าซั่น ออกมา เห็นตัวเดียวนั่นนะ เลข65ก็เลยว่าเตรียมมาสิมาซื้อมันซื้อบ่ได้ ได้ซื้อว่าบ่ได้ก็ได้อยู่ดอกแต่ว่ามันทำบ่เต็มนะเงินเตรียมไว้ 3,000 กว่าบาทบ่ได้ซื้อเบิดแม่ก็สิว่ามันซื้อบ่ได้บ่มีได้ซื้อ ได้ลอตเตอรี่2ใบเห็นบ่ ก็แล้วล่ะถือกันล่ะแล้วก็มาใต้ดินแน่นิดหน่อยเท่านั้น ซื้อไว้ ก็ได้ อยู่งวดนั้น
คือวันนั้นวันน่ะไป
แต่ว่าอันนี้ที่ได้มานี่คือตัวนี้
งวดนี้ติ
งวดนี้แหละ คือตัวนี้แหละแต่ว่า
ก็บ่มีฝันหยังเพิ่มเติมอีกเนาะพ่อเนาะ
บ่
ก็มีแต่ฝันได้เลขต่องวดน่ะ268แล้วก็ หลังๆมาฝันได้หน่อไม้ ฝันว่าได้หน่อไม้นี่ตาม ลัทธิพ่อนี่ก็มันสิออก65โลดแม่นบ่ค่ะ
65มันเคยออก65เลยหั่นนี่เลข แต่ว่า เบิ่ง มันสิเป็นแนวใด
ค่ะ
แต่ว่าคันว่า ผู้มีอันนั้นสิไปเสี่ยงเบิ่งว่า เออ ตัวนี้มันสิเข้าจังใดจังใดก็พิจารณาเอาอะเพิ่นว่า
ค่ะ เมื่อคืนนี่ก็บ่ฝันหยังเลยแม่นบ่พ่อ
ก็บ่ฝัน
บ่มาย้ำ
เกี่ยวกับเลข คันเกี่ยวกับเลขนะเพิ่นมันสิเกี่ยวเลยหั่นเด้ แต่ว่าก่อนๆนั่นก็เพิ่นเว้าอยู่ เว้าเรื่องเลขนี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าหากไปถามเขาน่ะ เขาบ่บอกมา ก็เลยบ่ได้
อ๋อ
เออ ว่าอัน เอ้า เลขอันงวดนี้ตัวใด เขาก็บ่บอกกันเด้ เขาก็บ่บอก เขาไปพุ่นนะ
ในฝันบ่ครับ
โอ้ย
ในฝันบ่ครับ
ในฝันน่ะ
ค่ะ
เขาบ่บอก
แสดงว่ายังตัวเก่าพ่อ
เออ อันนี้ตัวเก่า
เพิ่นเลยบ่บอก เฮาได้แล้ว
เออ อาจสิเป็นได้ก็เป็นได้เด้อ อันนี้
เพราะว่าคันบอกมันก็สิเขไปอีก
มันก็สิได้
เพราะว่า 268 น่ะเพิ่นให้มาแล้ว
เพิ่นให้แล้ว
เพิ่นเลยบ่ให้ซ้ำ
เอาตัวเก่าบ่พอเอา
เอา
เป็นตัวเลข
เออ เป็นตัวเลขนี่แหละ นี่เนี่ย
พ่อสุดใจยัง
ครับ
ตัวเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะพ่อ
268 สองตัว 68 กับ 65 นี่เพิ่มเข้ามา
ค่ะ
ครับ เนี่ย
เพิ่มเข้ามาก็คือ 65 ตัวเดียว
65
ก็ซ้ำได้เลขสามตัว 268 กับสองตัว
ครับ
65
ครับ
ส่วนอันนั้นเฮาก็กันไว้ ตัดออกมาให้ FC เนาะพ่อเนาะ
ครับ ทีนี้ก็สวยๆทั้งนั้นเลยนี่
ค่ะ
ตัดออกมานี่ก็
งามทั้งนั้น
งามเลย
ตัวใดงามที่สุดครับ
ก็นี่แหละนี่ 65 นี่ 68 นี่ เห็นปะ
จ้า
แต่ว่ามันอยู่ในกลุ่มเดียวกันนี่ก็ผู้มักก็คือเอาเลยหั่นน่ะ
ไปพิจารณาได้เนาะ
พิจารณาได้
68 67 เนาะ ถ้าสิลง
อันที่ เออ ลงแต้มได้อยู่
จ้า ลงแต้มหนึ่ง คันขึ้นก็เป็น 69
อันขึ้น
ขึ้นแต้มลงแต้ม
ขึ้นแต้มลงแต้ม
มากไปทางพุ่นบัดนี้ก็
ครับ
จ้า
อ่ะ เห็นบ่ นี่แหละ นี่ 268 68 แล้วก็ 65 งวดนี้
โอ้ย ชัดเจนเลยเนาะพ่อเนาะ
ชัดเจน ชัดเจนนะครับ
ก็กลับไว้นำกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็ 68 86 65 56 จั่งซี้ เฮาต้องกลับไว้นำ แม่นบ่คะพ่อ
ครับ
เดี๋ยวมันสิตรงเป๊ะคักโพดคือพ่องวดนั้นบ่
ก็แล้วแต่อันแต่ละบุคคลเนาะ มักคันมักคือเอาเลยหั่นนะ
ค่ะ ค่ะ
ซื้อขึ้นซื้อลงอันนี้ก็บ่ว่ากันบ่
ครับ
นั่นล่ะ
แต่ว่า
แต่ว่าส่วนตัวมันมา มาจั่งซี้แล้ว
ส่วนตัวของคุณน้านี่ตรงๆเลยแม่นบ่ครับ
เออ ตรงๆ ไม่มี แล้วก็สองตัวก็นี่แหละ
ค่ะ
ลอง
เอาลง
เป็นไงเฮา เอาลงได้
ครับ
ค่ะ ก็เป็นแนวทางของพ่อสุดใจเนาะค่ะ
ครับ
ยังมั่นใจ ยังโตเดิมบ่มีเปลี่ยนแปลง มันมาจักเทื่อก็โตเก่านี่ล่ะ
ครับ
เนาะพ่อเนาะ
งวดนี้เอาตัวนี้ละ เพราะว่าเพิ่นให้มาจั่งซี้เด้
ค่ะ เพิ่นให้มาแล้ว เฮาก็ต้องเอาตามเพิ่น ค่ะ ก็ขอบคุณพ่อสุดใจหลายๆ เนาะค่ะ สำหรับแนวทาง
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ